สวัสดีน้องๆสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการเพิ่มหมวดหมู่ของบทความนะครับ หรือ category นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกให้ไปที่หน้าแอดมินของ Joomla ครับ จากนั้นคลิกที่ Content ครับ เลือก Category Manager นะครับ คืออันนี้นะครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่ New ครับ ก็คือการเพิ่มหมวดหมู่ของบทความนะครับผม หน้านี้จะเป็นการเพิ่มหมวดหมู่ของบทความนะครับ ให้เราใส่ชื่อหมวดหมู่ของบทความนะครับ พี่ขอยกตัวอย่างเช่นข่าวสารนะครับ ตรง parent ให้ตั้งเป็น no parent นะครับ ก็คือไม่ต้องการให้เป็นเมนูย่อยของใครนะครับ Status ให้เลือกเป็น Public นะครับ ต่อไป Access ครับ ให้เลือกเป็น Public ครับ ก็คือทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นะครับ หลังจากนั้นคลิกที่ Save and Close ครับ ตอนนี้เราได้หมวดหมู่ของบทความเพิ่มมาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับ ก็คือข่าวสาร เดี๋ยวพี่ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ให้คลิกที่ New ครับ พี่ขอสร้างเป็นสาระน่ารู้นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ no parent นะครับ ไม่ต้องการให้เป็นเมนูย่อยของใครนะครับ Status นี่คือ public นะครับผม Access ให้เลือกเป็น public ครับ จากนั้นคลิกที่ Save and Close ครับ ตอนนี้เราสร้างหมวดหมู่ของบทความไป 2 อันแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ขออีกตัวอย่างนะครับผม คลิกที่ New ครับ หมวดหมู่ของบทความนี้พี่จะให้ชื่อว่าทั่วไปนะครับ จากนั้นตั้งค่าเหมือนเดิมเลยครับ จากนั้นคลิกที่ Save and Close ครับ ตอนนี้เราสร้างหมวดหมู่ของบทความไปทั้งหมด 3 อันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าพี่จะมาสอนวิธีการเพิ่มบทความเข้าไปในหมวดหมู่ของบทความนะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ